สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ เจอกันรอบเย็นแล้วค่ะ อาหารเย็นเด็กๆนะคะ อ้าว ทำไมไม่กินน่ะลูก หึ โอ้ย ขี้ตามีดีดี แป๊บเดียวก็มีอีกแล้ว ไหนๆๆๆๆๆ แบ่งเพื่อน แบ่งเพื่อน แบ่งเพื่อนด้วยอะ เอาอีกไหมลูก อืม แบ่งเพื่อนด้วยเร็ว นู่นๆๆไปกินฝั่งโน้น กินฝั่งโน้น ไม่ไม่ไม่ ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น ตักให้ฝั่งโน้นลูกอะ ตักฝั่งโน้นนะ อ่ะลูกอ่ะ ฝั่งโน้นนะ อืม กินนู่นๆๆกินกับเพื่อนเร็วๆ โอ้ เพื่อนแย่ง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ อุ้ย นี่ไงลูกอ่ะ นะคะ โอ้ย เด็กๆฝั่งโน้นรื้อที่นอนออกค่ะ <laughs> เด็กในกรงใหญ่ โอ้ย เล่นกันเอาของเล่นสีฟ้าเข้าไปให้เด็กในกรงใหญ่เล่น พังแล้วค่ะ มีสีฟ้ากับสีส้มนะคะ ในกรงใหญ่ค่ะ กระจุยกระจายแล้วค่ะ ไม่ค่อยได้เล่นได้ ได้ ได้นานหรอกค่ะ เพราะว่าเด็กๆเล่นรุนแรงมากเลยค่ะ เอาเข้าไปให้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ แล้วก็ได้เอา จะต้องปูที่นอนให้ใหม่ค่ะ เพราะว่าเขารื้อออกใหม่หมดเลยค่ะ เขารื้อค่ะ รื้อ รื้อออกจากบ้านหลังสีฟ้านะคะ เนี่ยค่ะ รอบเย็นเด็กๆหมิวน้อยนะคะ รอบเย็นหมิวน้อยค่ะ อีกสักหน่อยก็หลังจากทำคลิปนี้เสร็จก็จะเอา เดี๋ยว เดี๋ยวจะเดินไปเอา อ่า น้องมาป้อนยานะคะ เอาน้องมาป้อนยาแป๊บนึงนะคะ โอ้กระจุยกระจายเลย มาป้อนยาก่อนนะ มาป้อนยาแล้ว กินอาหารหรือเปล่าอาหารไม่ค่อยกินแล้วลูก ป้อนยาป้อนยา ป้อนยาน้องก่อน ป้อนยาพี่ก่อนเนี่ยค่ะ ป้อนยาพี่ก่อนนะคะ โอ้ย ขาก็ยังไม่โอเคหรอกนะคะ เพราะนอนค่ะ ต้องเอาออกมา เอาออกมา เอาออกมาเล่นอยู่นะคะ ตอนเที่ยงแต่ว่าเขาวิ่ง วิ่งค่ะ วิ่ง วิ่งไปอยู่ใต้ท้องรถนะคะ อ่า น้อยก็ได้วิ่งตามค่ะ น้อย แม่น้อยก็วิ่งตามค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ป้อนยาน้องนะคะ วิ่งเก่งอยู่นะคะ <laughs> ขนาดเจ็บขายังจะวิ่งหนีเราอยู่ โอ้ย ก็ไม่รู้จะว่ายังไง ก็ดูแล โอ้ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยไปแล้วค่ะ เห็นไหม ปล่อยไม่ได้เลยค่ะ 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 เด็กใหม่เราปล่อยไม่ได้เลยค่ะ ก็ต้องป้อนยานะลูกนะ ไปทำไม อยู่ที่นี่มันก็โอเคแล้วเนี่ย เห็นใต้ท้องรถไม่ได้นะคะ ดูดูแม่ป้อนยา ป้อนยา ป้อนยาลูก ป้อนยาก่อน ป้อนยา เดี๋ยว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 ค่ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ป้อนยา ป้อนยาก่อน เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จับดีๆ จับดีๆ แม่อุ้มดีๆ หนู มิวน้อย มิวน้อยลูก อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มิวน้อย ไปฝั่งโน้นไปลูกไป บุญมี บุญ บุญ บุญเงิน บุญเงินลูก เนี่ยนะคะ มาแม่ป้อนยาลูก อ่ะ ป้อนยานะลูกนะ อ่ะ อ้ำยานะ อ้ำยานะคนเก่ง อ่ะ อ้ำยานะลูกนะ อึ๊บ อื้อ เก่ง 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 เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากลูก เก่งมาก เดี๋ยว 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 โอ้ สลัดออกนิดนึง เดี๋ยวนะ เอายา น้ำให้กิน น้ำให้กินลูก น้ำกินน้ำก่อน กินน้ำก่อนลูก เออ เหลือยาเม็ดนะคะ ทีนี้นะ เหลือยาเม็ดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ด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 ก่อน ทิชชู่ ทิชชู่มาเช็ดก่อน เด็กๆไปไหนแล้ว เด็กๆเอ้ย โอ้ ไปนอน นอนฝั่งโน้น นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวจะเอายาเม็ดให้กินนะ ยาเม็ดต้องใส่อาหารเปียกนะคะ เนี่ยค่ะ ป้อนยาแล้วค่ะ ป้อนยาแล้ว มีแต่จะวิ่งหนีค่ะน้องค่ะ มีแต่จะวิ่งหนีค่ะ <laughs> จ๊ะเอ๋ โอ้ย ดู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  โชว์หน้าหน่อย โชว์หน้าหน่อย เดี๋ยวลูกอ่ะ เดี๋ยวโชว์หน้าหน่อยเร็ว โชว์หน้าหน่อย โอ๊ย เจ็บขา เจ็บขาไหม เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะหาว่าอันนั้นอีกนะคะ <laughs> เดี๋ยว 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 อย่าวิ่ง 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 อย่าวิ่งลูก อย่าวิ่ง ไม่เอา ไม่เอา โอ้ย ตรงขาตรงนี้มันเป็นยังไงเนี่ยลูก โอเคขึ้นหรือยังเนี่ย เดินดู เดินดู เอาค่อยๆเดิน แม่จับ แม่จับ อ่ะ แม่จับข้างนึง อ่ะ อ่ะ เดิน เดิน อ่ะ เดิน เดินก่อนลูก เดิน อ่ะ เดิน เดิน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ <laughs> อ่ะ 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 ออกกำลังกาย ออกกำลังกาย โอ้ย มีแต่จะไปค่ะ มีแต่จะไป กลัวค่ะ กลัว กลัวเขาตกเตียงค่ะ ตกเตียงแล้วก็วิ่งเตลิดไปเลยค่ะ โอ้ย แม่อุ้ม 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 อ่า อุ้มไว้ดีกว่าเนาะ เนี่ยค่ะ เด็กๆก็ชุลมุนกันนิดนึงนะคะ นู่นอยู่ฝั่งโน้นแล้วค่ะ ไหนไหนไหน พี่พี่ก็อยู่กรงใหญ่กัน เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ น้องค่ะ ตาเอ๋เนี่ยค่ะ เอาน้องออกมาชม อุ้มเอาก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็ขออุ้มก่อนนะคะ ปล่อยไม่ได้นะคะ ทุกท่านคะ ปล่อยไม่ได้นะคะ คือน้องอยากลงแล้วก็ จะวิ่งหนีนะคะ แม่น้อย เอ่อ ไม่ ไม่ได้ค่ะ แม่น้อยจะวิ่งตามไปใต้ท้องรถไม่ได้ค่ะ แม่น้อยต้องอุ้มน้องนะคะ เอ่อ ได้โปรดเข้าใจแม่น้อยด้วยนะคะ ไม่ใช่อยาก ไม่ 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 ไม่ใช่ว่าจะไม่ให้เขาเดินนะคะ เดินอยู่นะคะ แต่ว่าเดินแม่น้อยต้องจับนะคะ แม่น้อยต้องจับค่ะ มีแต่จะไป ใต้ท้องรถอย่างเดียวเลยค่ะ อุ้ย หมิวน้อยแม่ หมิวน้อย อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ หมิวน้อยอยู่ไหน หมิวน้อยเล่นอยู่ฝั่งนู้นนะคะ นู่นน่ะ ฝั่งนู้นนะคะ หมิวน้อยค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอา เอานี้ออกก่อนนะคะ ไหน ไหนลูก ไหน ไหน หมิวน้อยมาฝั่งนี้เร็วๆ น่ารักไหมคะ หนูน่ารักไหมคะ เดี๋ยวเดินขยับไปใกล้ๆนะคะ เนี่ยค่ะ หนูน่ารักไหมคะ น่ะ เดี๋ยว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 นะคะ คน คนน้องใหม่ น้องใหม่อย่า อย่าดิ้นลูก อย่าดิ้น อย่าดิ้น อย่าดิ้นลูก อย่าดิ้น <laughs> เออ เด็กๆน่ารักค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ นั่งอยู่บนเบาะสีฟ้าเลยค่ะ นั่งอยู่บนเบาะสีฟ้า เนี่ยค่ะ พี่ก็เดินนะคะ พี่ อันเล่นของเล่นไหมพี่นะ เด็กใหม่เล่นของเล่นไหม แม่จับ แม่จับ ไม่ได้ ไม่ได้ วิ่งหนีไม่ได้นะ วิ่งหนีไม่ได้ลูก ไม่ได้ค่ะ จับไม่ได้นะ ไป ไปใต้ท้องรถจับไม่ได้นะคะ ทุก ทุก ทุกท่านค่ะ จับไม่ได้ค่ะ อ่ะ ไปเล่นกับน้องเร็ว จ้าเอ๋ ให้คุ้นน้อง อุ้ย อย่าขู่น้อง โอ้โอ้ ไม่เอา ไม่เอาลูก ไม่ขู่น้อง ไม่ขู่น้อง โอ้ โอ้ ตาย โอ้ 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 ขอโทษ ขอโทษ เดี๋ยว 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 ยังเจ็บขาแล้วก็วิ่งอยู่นี่เนี่ย โอ้ย มาลูกนะ เดี๋ยวจะตะเลิดนะคะ นี่ค่ะ คลิปหมิวน้อยช่วงเย็นนะคะ เนี่ย อากาศยามเย็นค่ะ ตอนนี้ก็อุ้มน้องใหม่นะคะ ปล่อยไม่ได้นะคะ น้องใหม่ค่ะ ปล่อยไม่ได้ค่ะ วิ่งเตลิดเลยค่ะ หัวใจเต้นตุ่มๆอยู่ในมือแม่เนี่ย ปล่อยไม่ได้นะคะ เหลือ เหลือป้อนยาเม็ดนะคะ หลังจากไลฟ์ เอ่อ หลังจากทำคลิปเสร็จนะคะ แม่น้อยก็จะป้อนยาเม็ดน้องนะคะ เมื่อกี้กินยาน้ำไปค่ะ เด็กใหญ่ เด็กโตก็เรียกแล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยเด็กโตก็เรียกแล้ว อืม น่ารักไหมคะ เออไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้อง ไม่ร้องค่ะลูก หึ เสียงอะไรหึ ว่าไงลูกว่าไงเนี่ยค่ะ ว่าไง ทั้งเอาเด็กใหม่ทั้งทำคลิปค่ะ <laughs> จ๊ะอี จ๊ะอีขอบคุณนะคะขอบคุณกับการรับชมคลิปเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ ลาก่อนค่ะคลิปนี้ก็ขอจบ แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ